Hello everyone สำบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้า มากินคือเก่าจ้ะ วันนี้กินสายแล้ว วันนี้กินบ่าย 3 บ่าย 2 บ่าย 2 40 นาทีจ้า มากินเด้อจ้ะ เป็นมื้อแรกสำหรับวันนี้นะที่มากินนะคะ วันนี้ฉลอง ฉลองคนเดียวจ้ะ วันนี้ฉลอง ฉลอง 1,000 ซับนะคะ ฉลองตัวเองนะคะ <laughs> มีอาหารเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้อง หมูกรอบจ้า หมูกรอบทำเองเด้อนี่ เค็มพอดีจ้ะ หมักไว้ตั้งเมื่อวานนี้ นี่จ้ะ หมูกรอบ แล้วก็มีผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดก๋วยเตี๋ยวในนี้ ส้มตำปูปลาร้า แล้วก็มีผักในนี้จ้ะ มีผัก มีส้มตำปูปลาร้าจ้ะ ส้มตำปูปลาร้า มากินด้วยกันจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ จ้า วันนี้อาหารเยอะแยะเลยจ้ะ ส้มตำปูปลาร้า แซ่บ อร่อย กินกับผัดก๋วยเตี๋ยวจ้ะ กินกับผัดก๋วยเตี๋ยวมันจะเข้ากัน อร่อย แซ่บ Hello 大家好，今日食好多嘢啊！慶祝我啊1000人訂閱俾我啊！我自己慶祝啊！有燒肉啦，自己整嘅燒肉，有炒緊邊粉啦，有木瓜沙律啦，有菜嘅啊！嚟啦嚟啦，嚟慶祝啊大家！แซ่บแซ่บ เป็นอาทิตย์แล้วไม่ได้กินส้มตำ อร่อยเป็นพิเศษ บรรยากาศแซ่บๆ นำกัน <coughs> มากินด้วยกันจ้า หมูกรอบกินไม่หมดเราซื้อมาทำชิ้นหนึ่งหมักไว้ตั้งเมื่อวานนี้แหละ ใส่เกลือ เอาใส่เกลือแล้วไปลวกน้ำเอาไปลวกน้ำแล้วก็มาหมักใส่เกลืออีกทีหนึ่ง เราไปผึ่ง เอาน้ำส้มแช่กระหนังแช่ไว้น้ำส้มไว้ เราไปผึ่งเอาไปผึ่งเราไปแช่ตู้เย็นไว้จ้ะแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน คือ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนทำให้มันเย็นเนี่ยเวลาไปทอดเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด็นจ้ะมันไม่กระเด็นเลยนะ เวลาเราเอาไปทอดเนี่ยตอนที่มันเย็นๆอยู่เนี่ยแล้วมันไม่กระเด็นน้ำมันไม่กระเด็นจ้ะ ครับ กินแซ่บกินนัวก็ยังว่า กินแซ่บทุกมื้อ หมกว่าสลัด แซ่บ มะละกอไม่เยอะ ซื้อมาลูกเล็กกินสองคน ตำไทยลูกสาวไปแล้ว ช่วงปีใหม่ไทยนะปีใหม่สิ้นปีอ่ะ นึกอยากไปเที่ยวงานวัดจ้ะพี่น้องของกินมันหลาย ของกินเยอะ เที่ยวงานวัดอ่ะ เที่ยวงานวัดอะของกินไม่อดไม่อยากพี่น้องเอ้ยมีเจ้าของแซ่บๆโอ้ยนานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆไม่เคยได้เที่ยวงานวัด สมัยเด็กๆไปเที่ยวก็ไม่มีเงินกินกับเขาหรอก ได้แต่มองเขา ส้มตำจานละ2 บาท แต่ก่อนงานวัดอะผัดเส้นหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวอะ ผัดก๋วยเตี๋ยวไอ้หมี่สีไอ้เส้นหมี่สีชมพูอะ ขายห่อละ2 บาทเอง ก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาท ไม่มีปัญญาซื้อกิน ข้าวหลามจะแพงหน่อยข้าวหลามมาบ้องละข้าวหลามบ้องละ5 บาท ไม่มีปัญญาซื้อกินพี่น้องเอ้ย คอยเลยรู้ตนเจ้าของแม่ตอนน้อยๆ ทำไมมันอดมันอยากเลยเนาะสมัยตะกี้ ตอนเป็นเด็กเนี่ย ครอบครัวยากจนพี่น้องเอ้ย ไปดูหนังกลางแปลงเขาไม่มีเงินเข้าเขาเก็บ2 บาท คนเด็กน้อยเด็กน้อยเขาเก็บบาทหนึ่ง ไม่มีเงินดูกับเขาได้แต่แอบขโมยเข้า <laughs> แอบเปิดผ้าม่านเข้า ไม่งั้นก็ให้หนังมันฉายไปครึ่งหนึ่งก่อนเขาเก็บหนังฉายครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปเขาแบบว่าหนังฉายไปครึ่งหนึ่งแล้วไง เขาก็เปิดให้คนเข้าอ่ะใช่ไหมล่ะ งั้นก็คอยตอนนี้แหละ แต่ก่อนก็จะมีหนังจีน หนังจีนภายในหนังสรพงษ์ชาตรีนวรัตน์ยุทธนันท์ สมัยแต่ก่อนฮิตดูนะ สมัยแต่ก่อนนู้นน่ะ มาจะผ่านไปดูหลายปี เริ่มมีจารุณีละเริ่มมีจารุณีละ โอ้ได้ดู สมัยแต่ก่อนหนังสมัยแต่ก่อนมันก็จะมีที่ฮิตฮิตนะ ก็จะมีสมบัติเมธานี มีสรพงษ์ชาตรี มี ปิยมาศ มีทูลนิรัญยทรัพย์ มีนวรัตน์ยุตนันท์ อัมพาภูสิทธิ์ สุพรรษาอะไรนี่ไง สมัยนู้นอ่ะ เราเข้าไปดูหนังกันไม่มีเงินดูเขาก็เก็บ2 บาท อยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีเงินซื้อกิน อยากกินส้มตำอยากกินของที่เขาขายเวลา งานวัดเขาจะมีหนังกลางแปลงใช่ไหมล่ะ เห็นเขาขายกับข้าวเห็นเขาขายอาหารอย่างเงี้ยโอ้ยน้ำลายไหลค่อย ได้แต่ยืนดูเขาหน้านึกถึงตัวเองแล้วน่าสงสาร <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีกินมีใช้เดี๋ยวตอนนี้นะ ตอนนี้มีกินไม่ใช้มีกินเหลือเฟือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้จะกินอะไรก็สรรหามากินเถอะ ขอให้มีเงินซื้อ กินไม่ได้อดได้อยากหรอกเด้อเดี๋ยวนี้นะ ของกินเยอะแยะจะกินอะไรหมูเห็ดเป็ดไก่ อาหารสารพัด ตอนเด็กน้อย อดอยากไง เคยทำบุญอธิษฐานไว้ ขอให้ อนาคตขอให้อดอย่าให้อดอยาก เคยทำบุญและอธิษฐานไว้ไง เนี่ย สมดังที่ตั้งใจสมดังที่อธิษฐานไว้จริงๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ย ทำบุญนะให้อธิษฐานเขาไว้นะเวลาทุกเวลายากเนี่ย เวลาทำบุญเนี่ย เวลาทุกเราทุกเรายากนะให้ไปทำบุญ แล้วอธิษฐานเข้าไปเดี๋ยวก็ได้พี่น้อง มันอาจจะช้าไปหน่อยนะ มันก็อาจจะช้าไปหน่อยมันไม่ใช่ว่าเร็วๆอะนะ มันต้องใช้ ระยะเวลา เนี่ยตอนมาอยู่ฮ่องกงใหม่ๆอาหารไทยก็ไม่มีกินหรอกนะ เพิ่งจะมาได้กินมา20 ปีนี่เอง เริ่มที่ว่าฐานะดีขึ้นหน่อยนึง ฐานะดีขึ้นหน่อยนึง มันก็จะมีอะไรกินเยอะแยะนะ ตอนนี้อาหารสารพัดเนี่ย หมูกรอบเอย ผัดก๋วยเตี๋ยวเอย ส้มตำเอย จะกินอะไรล่ะ อดไม่อยากหรอกเลย ของกินสารพัดไม่อดไม่อยาก ทีนี้จะกินอะไรก็มีนะ อาหารฝรั่งฝรั่ง อาหารญี่ปุ่งญี่ปุ่น อาหารเกาหลงเกาหลี อาหารจงอาหารจีน กินสารพัด มีกินไม่อดไม่อยาก อยากกินไม่หมดก็เอาเก็บไว้กิน เพราะว่าหมูกรอบเนี่ยทำไว้ จะเก็บไว้กินไม่หมดก็จะเก็บไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้จ้ะ พรุ่งนี้จะเอาไปทำกับข้าว ทำเป็นอาหารจีน จะไปครึ่งผัดครึ่งตุ๋น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำกับข้าว มีกินมีใช้แต่ว่าไม่รวย <laughs> มีกินไม่อดไม่อยากแต่ว่าไม่รวยเฉยๆ เงินไม่มีเยอะ เงินน่ะมีแต่ว่าไม่มีเยอะไง โอเค กินแค่นี้ก่อนจ้ะ กินแค่นี้ก่อน มีของกินไม่อดไม่อยากของกิน แต่ว่าไม่มีแรงจะกิน <laughs> กินไม่หวาดไม่ไหวพี่น้อง มาเด้อจ้า สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้นะ สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะจ้า ขอชีวิตมีแต่ความสุข ขอประสบความสำเร็จนะคะ 嚟啦，邊個今日生日祝你生日快樂啦！身體健康啦，開開心心啊大家。好啦，走啦，ไปแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า